เยอะมาก
คิดอย่าง
ชิดแล้ว ปากโกดังแล้ว
เอเจ
แตกสอง
เออแตกสอง
สวย
ตายหนึ่ง
สวย
ตายสอง
สวย
อีกตัวหนึ่งพี่จอนอย่าอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งพลิกรีอยู่รีอยู่รีอยู่
ไกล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 
ใช่ไกลไกลไกล
หลังรถป่ะหลังรถป่ะผมมีเน็ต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 
ไก่เหี้ยอยู่หลังรถ ล็อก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 
ผมเน็ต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 
เต็มตีนเลย
ดูหลังให้ดูหลังให้เล่นเลย
ตาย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 
ไป
เล่นเลยเล่นเลย
ตายตาย
สวยสวยสวย
มาละสอง ย่องมาหน้าหน้าบ้านหน้าบ้านพี่จอนหน้าบ้านเลย
สอง โอเคล็อกอยู่ ไปได้
เจ็บเจ็บ
คนปะ
สองตายตาย
ตายสองปะ
ตายน่าจะตายสอง
อุ้ย ซ้ายพี่มาแล้ว ระวัง
ตายสองตายสอง
หน้าเต็มพี่
แรงจัดเอเจต้องมี ตายยัง
มาตายไม่รู้ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
พี่ผมผมสโมกให้นะผมสโมกให้
ล้มตัวหนึ่ง ได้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 
เล่นไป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 สโมกให้แล้วตรงๆเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง ChakkyB ครับอยู่กับเกม Arena Breakout Infinite กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็ในวันนี้เนี่ยคิดจะมาใส่ thermal ลงไปยิงคนใน map ฟาร์มกันนะครับเพื่อนๆก็ใครที่ไม่รู้จัก thermal เนี่ยกล้อง thermal ก็คือเป็นกล้องจับความร้อนนะครับเวลาใส่แล้วเนี่ยภาพมันจะเห็นเป็นขาวดำนะเพื่อนๆถ้าเห็นเป็นสีขาวเนี่ยก็คือเห็นคนนะครับคนจะเป็นออร่าสีขาวเลยเนาะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับก็ทำให้มองค่อนข้างง่ายมากเนาะค่อนข้างโกงมากนะครับแต่ว่า มันก็แลกมากับราคาที่แพงมากนะเพื่อนๆกล้อง thermal อันนี้นะครับถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้จักกล้องอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่นึกไม่ออกนะครับว่ากล้อง thermal คืออะไรมันก็คือกล้องจับความร้อน T เจ็ด ใน mobile นั่นแหละครับเพื่อนๆมันคือตัวเดียวกันนะครับก็อันนี้เนี่ยคิดอิงมาจากใน mobile นะราคาของใน mobile ในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณอันละ แปดแสน เลยนะครับแต่ว่าช่วงที่คิดเล่นก่อนเซิร์ฟปิดเนี่ยของใน พี ซี เนี่ยมันอยู่ชิ้นละประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครจะซื้อลงไปเล่นเนี่ยก็ต้องคิดหนักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นราคาที่แพงมากเนาะสำหรับกล้องตัวนี้นะครับส่วน map ที่คิดจะไปเล่นในวันนี้จะเป็น map ฟาร์มนะครับเพื่อนๆในโหมดล็อกดาวน์เนาะหรือว่าปิดกั้นนั่นเองเนาะไปกับสไน เอส เจ คู่ใจนะครับแล้วก็ปืนปืนพกเนาะเป็น เอ็ม พี เก้า นะเพื่อนๆแต่งเต็มไปนั่นแหละนะเพื่อนๆส่วน เอส เจ เนี่ยก็ไม่ได้แต่งอะไรมากเลยนะครับแค่ใส่ scope คูณเจ็ดให้มันแค่นั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าใส่ thermal ครั้งนี้เนี่ยจะยิงคนในสนามเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go มาอยู่กันที่ raid แรกนะครับมากับตี้คิดเหมือนเดิมเนาะน้องหลังแล้วก็พี่จอนนะครับรอบนี้เนี่ยเกิดกันที่โกดังด้านขวาบนของ map นะครับ
อืมต้องกด search ด้วยเหรอ
มีมีวิ่งมาแล้ว ว้าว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  สามสี่ตีเลย เยอะเยอะมาก เยอะมาก
คิดอย่าง
คิดแล้ว ปากโกดังแล้ว
เอเจ
แตกสอง
เออแตกสอง
สวย
มีอีกนะบานอ่ะ
มีอีกแน่นอน
สี่ตีนเต็มเลยพี่
ไพเน็ตอะ
พี่
อยู่ตรงไหนพี่คิด
สี่ตีน
นั่นน่ะเห็นล้มปะ
ในโกดัง ในโกดังหมดเลยตายของแพง
เห็นซากศพปะสองตัว
เห็นเห็นเห็นมีอีกปะ
แพงแพงสองตัวสองตัวมีมี
ไม่มีอีกไม่มีอีก
ข้างในมีใช่ปะ
มี
โอ้โหไอ้เหี้ยเกาะ
พอเช็คคนดูรอบๆแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นคนแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลยให้เพื่อนๆในตี้เนี่ยลงไป loot กันนะครับส่วนตัวคิดเนี่ยคิดจะไม่ loot แล้วนะครับเพราะว่าของในคลังคิดยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับแล้วก็เงินในคลังคิดก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับก็สองคนนี้เนี่ยก็เลยให้แบ่งๆเพื่อนๆกันไปใช้ละกันนะครับ จริงๆจริง
ตรงกำแพงแม่งด้านนอก
ข้างนอกก่อนนะ
ๆเอาข้างนอกไม่ให้
ตรงรูอ่ะ
ข้างนอกน่าจะผมมั้ง เห็นมันนอนอยู่ก็เลยยิง มีอะไรดีไหมตรงนั้น
ไม่รู้
หรือจะแคป
ไม่รู้
ไม่รู้เลยนี่
ไปเดิน
เออโอ้โหดูรู้รู้เร็วอ่ะรู้เร็วอ่ะเราอะ
ว่า
รู้เร็วอ่ะรู้เร็วอ่ะโอ้โหหมดเป็นแผงเลยอ้าว
พี่ว่าน่าจะมีอีกตัวนะ
อืม
อาจจะเซตยออยู่
ผมยังไม่กล้าเดินไปดูเลยนะ
อ่ะรู้เสร็จแล้วบอก
เดินป่าไหมล่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะเดินจะเคลียร์ทางนี้เหรอ
ฮะ หมวกพี่หมวกพี่ใส่นั่นได้ป่าวะ หมวกที่พี่ใส่มาใส่ thermal ได้ปะ
ลองดูลองดู
ใส่หมอกมันไปเลย
แต่หมวกมันไปเลยงั้นอ่ะ
ไม่ได้หมวกแม่งเหลือสิบเอง
โอ้โหแสดงว่าเข้าหัวน่ะตัวแรกอ่ะ
เฮ้ยหมวกพี่ใส่ได้หมวกยี่ห้อเดียวกัน
เอาไงเดินดันปะ
ดันดิแป๊บนึงดิถอด thermal ก่อน
อ่าได้ถอด thermal
พอ loot กันเสร็จนะครับก็พากันเดินมาทางบ้านวิลล่านะครับแล้วก็เจอคนอยู่ที่บ้านเขียวกลาง map ด้วยครับ
ไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่า smoke ก่อนเลย safety first อะ
ไงมันล็อกอีกแล้วมันล็อกอีกแล้วไอ้หลังคนคนคน
โอเครู้เรื่อง
เพื่อนมันยิง scav ไปแล้ว หน้าต่างหน้าต่างบานขวาบานขวาล็อกขวามันมันจะนี่ จะงัดมันจะวัดมันจะวัดน่าจะ thermal
น่าจะ thermal เหรอ
เออ น่าจะคน
บ้านเขียวใช่ไหม
ได้
เออบ้านเขียวบ้านเขียว
ใช่ใช่ใช่มันเขียว
เพื่อนมันแอบอยู่หลังอันนี้ปะวะ ล็อกไว้หน่อยได้ปะพี่จะเดินซ้าย
ล็อกอยู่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 
ปัง โหเพื่อนมันอยู่ท้ายซอยตัวหนึ่งว่ะตรงหญ้า
ใช่เหรอเห็นเห็นเลยใช่ปะ
เห็นเห็นเห็นกระโดดดูเมื่อกี้ ใครยิง scav ให้มันวะ
มันยิงเองตอนที่ผมบอกไง
เหนื่อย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 
โอเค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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นให้แล้ว
เออ อยู่อยู่ มีตัว
อยู่อยู่ชั้นสองมีแน่
ตัว มีมีมีคน นนแน่นอน
เอ้ย เคลียร์บอดหลังให้ บอดเกิดเฉย
คนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่ง
แตก โอ้ยโอ้ยป่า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  อุ้ย โอ้ยตกใจพี่
ใครยิงมา
พี่คิดยิงบอท
เคลียร์บอดหลังให้ บอดเกิด
มันอยู่ป่าเขียวนะมีมีมั้ยนะป่าเขียวอะ
ป่าหนูเหรอ
ใช่ใช่ใช่ป่าเขียวอะไรของกูวะ
จังหวะนี้รู้สึกว่าน่าจะดันกันยากครับเพื่อนๆน่าจะมีตี้ของบ้านเขียวนะดักอยู่หลายมุมครับก็เลยตัดสินใจถอยดีกว่าครับ rotate ไปเล่นจุดอื่นกันดีกว่าครับ
พี่กลัวซ้ายยิงว่ะ ซ้ายมีเพื่อนมันอยู่ท้ายป่า
อืม เอาไงเราจะวิ่งไปทางนู้นปะล่ะ
เดี๋ยววิ่งป่าเหรอ
ทางป่า
ไม่รู้แล้วแต่พี่อ่ะเราไปแค่ตรงแบบว่า
ก็ได้นะมุม มุมยิงหน้าต่างตรงป่ามันมีอ่ะมุมกูอ่ะ
อืม
มันไม่รู้หรอกมุมนั้นอ่ะ
โอเคได้ ถ้าพี่ว่างั้นแล้วก็
กลับมามาพี่จอนกลับมา
ว่า
เดี๋ยวล็อกให้พี่จอน
กลับมากลับมา
ร้อยอะไรเลย
ล็อกละสองกระบอกล็อกอยู่ ต้องโดนสักคนละวะไอ้เหี้ย
ปัง มาแล้วเอาแล้ว
ป่ะ
โอเคไป อ๋อ กำลังวิ่งขึ้นไปพี่
เจอกระเป๋า เป๋ากอล์ฟอยู่ตรงกำแพง มันก้มอยู่
โอเค
คนเหรอ
ตายตายหนึ่ง
ตาย
เป๋ากอล์ฟอยู่ชั้นหนึ่งนะขอบกำแพงเนี่ยมันปีนขอบกำแพงนี้อยู่มันมองหาเราอยู่
ชั้นสองพลิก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 
โอเคโอเคกูเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เล่นมุมเดิมไม่ได้
ผมหลบผมหลบผมล็อกหลังให้ผมล็อกหลังให้โอเคป่ะผมล็อกตรงป่าให้
ตายแล้วหนึ่ง โอเค ตายแล้วหนึ่ง
โอเคผมดูป่าให้ถ้าผมเห็นขาวๆเดี๋ยวบอก ชั้นสองพลิกมาเมื่อกี้
เป็นขาวเป็นขาววิ่งบอดนี่หว่าไอ้เหี้ยจอนวิ่งไปทางหน้าไปจอน
โอเคโอเค
เมื่อกี้ชั้นสองพลิกมาเอ่อหน้าต่างฝั่งขวาพี่
หน้าไป หน้า โอเค
ล่าสุดหน้าต่างฝั่งขวา
บอดเกิดปะหน้าบ้านเขียวอะน่าจะเกิดมั้ง
ท่านแน่ไอสัตว์อีกทีดิ อีกทีดิ
รถขาวมันมองเห็นถึงนู่นปะวะ
ถึงนะ แต่เทอร์มอลถึง
อือฮึ
เห็นเลย ชั้นสองยังไม่พลิกดูอยู่
เป็นพีคดูพี่ด้วยเว้ยแน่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 ไอสัตว์แวบแวบแวบไอสัตว์
เออแบมแบมเหรอ
Did I hear that right?
เฮียเหลือสิบสาม
เกียร์บอด
เฮ้ย
นาที
เฮ้ยมาดิฮัลโหล
ได้ปะได้ปะได้ปะ
วิ่งออก เดี๋ยววิ่งออกบันได เหมือนจะวิ่งลงบันไดเมื่อกี้พี่ยิงมันไม่รู้มันหลอกเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้มันน่าจะต้องออกทางนี้แหละ
อืม
ออกฝั่งหลังข้ามเรา
เฮ้ยไม่หกพันยังไม่ออกมันน่าจะวิ่งออกหกพันแล้วเปล่า ไม่ดิตี้นี้คือตี้ที่อันนี้มาดิสวนมาดิ
เออ หกพันมันออกหกพันได้ ไม่รู้เลย
ไม่แน่ใจเลย
ออกไปแล้ว
โอเค
ใช่ปะ เออออกไปแล้วน่าจะเมื่อกี้แหละที่มันยิงบอทเมื่อกี้แหละปงปังปงปังพอเห็นแล้วว่ามีคนออก หกพัน แล้วนะฮะเพื่อนๆก็น่าจะเป็นตี้ที่อยู่ในบ้านเขียวนะครับน่าจะกู้ศพเพื่อนแล้วก็รีบวิ่งไปออก หกพัน เลยนะครับ หลังจากนั้นตี้คิดก็ไม่เจอคนอีกเลยครับคิดก็เลยมาขายห้องกุญแจเซฟเล่นๆบนชั้นสองโรงงานค้าขายครับ
โอ้ยโอ้ยเบาเพื่อนเบา
ขออนุญาตเปิดห้องสักครู่นะครับ เดี๋ยวดูซิ
ยังครับ
เอ้ย
ไปเลทไปเลท
ไปเลยหรือเปล่า
เอ้ยอย่าครับ เฮ้ย ไปอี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 
ลูกมันเล่นวะ ดำดำ
เฮ้ยไอ้ดูดหยุด
อืม
คืออะไรวะพี่
สอง อ้าวเหี้ยออกผิดที่
เฮ้ยอยู่นี่
ยิงกับไม่ขาดไอ้เหี้ยดีนะขึ้นไปซ้ำทันแม่งเดินจากขามันขาดเลย
ผมยิผมออกมาแล้วออกยิงได้ไงอ่ะ
มีเสียงปืนเมื่อกี้
ไม่ใช่ผม
ให้มันเดินสะดวกเถอะค่าไปสาม
เนี่ย
ได้ตัว
ไม่ได้สักตัว
มาอยู่กันใน raid ที่สองครับรอบนี้เกิดกันที่โกดังฝั่งขวาบนของ map เหมือนเดิมครับแต่ว่าตี้เราเนี่ยโชคร้ายหน่อยครับมาเกิดกันที่โกดังล่างนั่นเองครับ
ข้างหน้าไม่รู้
อุ้ยใครกินน้ำอะไรข้างๆพี่วะ
บอกแล้วมี
มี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 
มีมีมีตรงไหนพี่จอนตรงไหน
ข้างพี่เลย
นอกกำแพงหรือในกำแพง
ย่องอยู่เนี่ย
นอกหรือใน
ข้างนอก
ข้างในเข้ามาละ
บ้านเหลืองบนหัวเราก็มีหลังระวังนะ
ข้างในเข้ามาละ ครับผม
ที่ผ่านไม่ได้กินยาเลยมันร้อน ใส่ไปเลยกันนะหม้อไอ้เหี้ย
พี่จอนหลังพี่มานะ
เออ ล็อกให้สักฝั่งนึงอ่ะ
ในจังหวะนี้เนี่ยคิดจะดูหลังให้เพื่อนๆในตี้นะครับเพราะว่าเหมือนคิดได้ยินเสียงเท้ามาจากด้านบนหัวเรานั่นเองเนาะคิดก็เลยปล่อยให้เพื่อนๆเล่นไปนะครับ
โอ้เป็นร้อยเลย
พี่เออวิ่งอยู่ตรงรถ
มาแล้วเนี่ย
ตายหนึ่ง
สวย
โอ้ยผมโดนผมโดน
เข้ามาเข้ามา
ถอยดิถอยดิถอยดิ
พี่จอนหน้าพี่อะหน้าพี่อะหน้าพี่อะพี่จอน
สมกสมกสมกเล่นนะสมกเล่น
ครับผมครับผมสมกเลยผมปั๊ม
ตายหนึ่ง
สวย
ตายสอง
สวย
อีกตัวหนึ่งพี่จอนอย่าอย่าเพิ่งพลิกอย่าเพิ่งพลิกรีอยู่รีอยู่รีอยู่
ไกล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 
ใช่ไกลไกลไกล
หลังรถป่ะหลังรถป่ะผมมีเน็ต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 
ไก่เหี้ยอยู่หลังรถ ล็อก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 
<coughs>
ผมเน็ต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 
เต็มตีนเลย
ดูหลังให้ดูหลัง
ตายตาย
ไป
ให้เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ตาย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 
สวยสวยสวย
อีกทีหนึ่ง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 
ซ่อมแป๊บ ซ่อมก่อนซ่อมก่อนไอ้ลังหลบก่อน ซ่อมอยู่ไม่พร้อมไม่พร้อม
ช้าช้าช้าอย่าเพิ่งรู้อย่าเพิ่งรู้อย่าเพิ่งรู้มีตี้หลังด้วยบนหัวเราด้วย
อ้าวหมู่บ้านเอานะ
ใครดูหลังอยู่ปะพี่ใส่ลูกแป๊บนึงนะลูกเป็นโฟม
ครับผม
มีใครอิ่มไหมน้อ อี้หรือเปล่าน้อ
เฮ้ยเต็ม
เต็มเหรอ
เต็มเต็มเต็ม
ใช่เหรอ อ่า
หมวกสี่อันนั้นหมวกอะไรเอ่ยหมวกสี่
โหลูกเฮ้ยแป๊บนึง
ตัวนี้มีอะไรมีอะไรว่ามีฟาร์มมั้ง ใช่ป่าวะ
โอ้ มาเดอะฟักเกอร์
เป๋าใหญ่เป๋าใหญ่เป๋าใหญ่อยู่ ตัวฟาวอะเมื่อกี้ เมื่อรูทกันเสร็จเรียบร้อยก็พากันเดินต่อมาที่บ้านวิลล่าเลยครับ
ตัวเหลืองแล้วกู อัง
เป้เลยกะ พากันเดินต่อมาที่บ้านเขียวกลางนาครับแล้วก็ได้ยินเสียงปืนมาจากทางโมเตลด้วยครับ
ไม่คนปากเขียวพี่ไม่รู้คนหรือ scav
เฮ้ยช่วยดิช่วยดูไปช่วยดู
เออ มีมีเอสเจนะ
ในป่าเลย
เอสเจฝั่งโฮเทลอ่ะ
เห็น เห็นกี่ตัว
โอ้ แป๊บนึง scav พี่ scav
โอเค
scav สองตัวมีตัวหนึ่งในป่ามีตัวหนึ่งตรงทุ่ง พี่ยิงเหรอ
อืม
เนี่ยมันยิงไอ้เหี้ย
อืม เขาเรียกว่าทักทายทักทาย
เออ กูก็มี
อยู่ว่ามีอะไรเงี้ยเออ
เออกูก็มีไอ้น้อง น้องเอกนะไอ้ว่า
ป่ากลาง
อืม
เฮ้ยตรงกลางนะไอ้หลังวัดกันมาเหรอ
ไม่ใช่ผม
ไม่รู้
พี่เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ยิงใครไม่ได้ยิงเรานะ
อ้าวเฮีย
นู่นยิงบอส
เนี่ย
ยิงบอส
รอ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 ไม่ต้องไปพีคมันมากรอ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 
รอรอเลย
เช็ดยออ่ะน้อง
ไม่ได้ยินเสียงปืนจากทางเรามันก็ น่าจะออกหกพันมั้ง
มาก็ตายอ่ะแค่นั้นแหละ
อืม จังหวะนี้ตี้คิดเลือกที่จะรอรับกันอยู่ที่บ้านเขียวนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมี thermal นะครับกะไว้ว่าเปิดน็อกให้ได้สักคนเนี่ยค่อยดันนะครับ
ไม่ป่าข้างหน้าเราเนี่ยตรงกลางเนี่ย โอ้โห
หรอ
เออ
อืม
เนี่ย
เออโอเคใช่
เออ hotel ด้วย
มองเห็นป่ะป่าเลนกลางหน้าโมเตลอะ
ไม่ดูแล้วไอ้เหี้ยปืนกูไม่สู้หรอกปืน
ไม่เห็นเลย
อืม
อุ้ย
เจอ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 ป่ากลางโมเตเอออันนี้เหมือนกัน เทอร์มอลเหมือนกันเทอร์มอลเหมือนกันไอ้เจ
โอเค
ตรงสะพานตรงบนสะพานบนสะพาน
โอเคว่าอยู่บนสะพานมีตัวโผล่โผล่โผล่ขาว
พี่ดูซ้ายอย่างเดียวนะขวาพี่ไม่ดูนะ
ๆอืม
อุ้ยใครเอื้อกวะหูสแกนหน้าพี่ตาย
มันนั่นแหละ
เอื้อกเลยดังเอื้อกเลย
ไอ้บอดตรงหอยาตายมาหาหมดแล้วนะ
ใช่ไม่เหลือแล้วมันเคลียร์หมดเลย มันเห็นยี่อะไรขาวๆมันซัดหมดเลย
แหมเนี่ย
อันนี้มันไม่ได้ยิงนะมันยิงล่อให้เราออก
อืมให้เราพีค
เออ มายิงไปเลยไอ้เหี้ย มันอยู่ทางด่วนเหรอที่สแคปยืน
ใช่ใช่ใช่ ขี้ไรจะเข้ากรงไหมฮะ อย่าดื้อ
อยากไปยิงหลังมันว่ะสัตว์เอ้ย
ไปไงอ่ะ
แต่ป่าแม่งก็ห้อยคนไว้
นี่
มันต้องมีคนห้อย เนี่ย นั่นไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย
ขอยา มี
อ๋อยาตัวหนึ่งอะ
อืม
พี่ต้องดูป่าหาเหลี่ยมดูป่าไว้เผื่อมันเดินตัดมา
อืม
ไปเล่นข้างหลังก็ได้
หลังจากที่ตี้คิดเนี่ยรอเล่นอยู่ที่บ้านเขียวอยู่นานนะครับในที่สุดตี้มันก็ดันมาครับเล่นอยู่หลังอยู่
ไปตรงแถวสเตเบิลก็ได้
ใครวิ่งมา
พลิกไง
ไม่รู้
ไม่มีคนวิ่งมาหน้าบ้าน
ใช่มีคนวิ่งมา
มาละสอง ย่องมาหน้าหน้าบ้านหน้าบ้านพี่จอหน้าบ้านเลย
สองเหรอ โอเคล็อกอยู่ ยิงไกลมาก
เจ็บเจ็บ
คนปะ
สองตายตาย
ตายสองปะ
น่าจะตายสอง
อุ้ย ซ้ายพี่มาละ ระวัง
ตายสองตายสอง
หน้าเต็นท์พี่หน้าเต็นท์พี่มาละ
อ่าพี่จอนเอานะตอนนั้นอ่ะคิดรีกระสุนแป๊บ
เออเออได้ได้
หลังดูสะพานที่เดิมไหมน่ะยังอยู่ปะ
ได้ได้
ย่องย่องย่อง
ไม่เห็น
โอเค
สะพานที่เดิมไม่เห็น
โอเคใกล้ใกล้ตายละใกล้เราเคลียร์ละสบายใจ
เออ
เรียบร้อย ปืนลายหนุ่มไหนดูซิเอก
ปืนลูดเลยอะ
ก็ที่มันยิงเล่นไง
อืมตัวนี้แหละ เกาะหกนะเนี่ยตัวเนี้ยเอาไปใส่
เฮ้ยขอได้ปะขอได้ปะ
ตัวเนี้ยของดีของดีเอาไปใส่เอาไปใส่ เอ๊ะหูฟังเจสโทอันนึงนะไม่ได้เก็บมา
เก็บไม่หมดเลยเหรอ
อยู่ อยู่ไหนอะ
เก็บไม่หมดเลยอ่ะอยู่ที่ศพมันนั่นแหละศพไอ้เนี่ยแหละ
แล้วเก็บไปเลย
ไหนไหนไหนเจ๊ทงเจ๊ทูอะไรอะของชอบเลย
อยู่ที่ศพนั่นแหละที่พื้นอ่ะ สิบนาทีเดี๋ยวเราออกได้แล้วโอ้ยเหี้ยน้ำหนักแดงว่ะ
โชคดี
หลังจากที่ loot กันจนอิ่มจนแทบจะเดินไม่ออกแล้วเนี่ยก็มีคนเดินไปออก หกพัน แล้วนะครับก็คิดไว้ว่าน่าจะเป็นตัว เอส เจ Thermal ตัวนั้นนั่นแหละที่เหลือเป็นเศษในตี้นี้นะครับก็เลยจะพากันเดินยาวไปออกกันเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่พากันเดินจูงมือกันไปออกอยู่เนี่ยพี่จอก็เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆขึ้นครับ ทางยาวปะวะ โอเคทางยาว
กูไปแล้วไอ้เหี้ยระเบิดใครปาเบิร์อะไรกูไม่รู้ไอ้เหี้ยไปแล้วเว้ย
จริงปะเนี่ย
สร้างสถานสร้างสถานการณ์เก่ง
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยไปแล้วไอ้บ้านไม่อยู่แล้วโดนดัก
เออ เออ สร้างสถานการณ์เก่งไง
จริงๆพี่หลอกไว้
โอ้แปดแสนสอง
ปลุกกูอยู่ไหนวะ
นี่ค่าไปสามเลยเนี่ย
ก็ปลุกกูไปไหนวะก็ปลุกยาเมื่อกี้
มาอยู่กันที่ raid ที่สามครับ raid นี้เนี่ยเป็น raid สุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เซิร์ฟจะปิดเนาะแล้วก็คิดไม่ได้เอา snipe มาด้วยนะครับตานี้คิดเปลี่ยนไปเล่นปืนฟาวแทนนะครับ ตามตามเสือแป๊บ
โอเคผมด้วย
ทนายเหรอ
สครับสครับ
สแคป เอาคูณสามมันโซมันใกล้ไม่ได้เหรอ
เออ
ไป
เออเออเจ็บ มากวนอะไรเกมสุดท้ายเนี่ยฮะไอ้ตูด
คือมัน
ล่วง ใช่ปะเอ็งยิงใช่ปะตอนนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่
หงายหลัง
ไม่รู้คนหรือจะแคปอะใส่ก่อนเลย
อืมหงายหลังนะ
อืมแต่ไม่ได้เอาลูกกระสุนสำรองมาดิตอนเนี้ยประเด็น
อ่า
ลูกอะไร
เอเจเอาอย่ามาให้เอามาให้นะได้อยู่ได้อยู่ อีมันยืดจริงๆเหรอ
ก่อนไอ้ลัง ไอ้ลังเอาแม็กไว้ก่อนดิ ไอ้ลังเอาแม็กไว้ก่อน ลูกปืนเลยนะสองกอง
แม็กกลมให้เลยเหรอ
กูตะมงนะ
เออ
เฮ้ยพี่ โอ้ย
ใครมาเดินข้างในรั้วเนี่ยวะกูอยากรู้จัก
ล่วง ตัวนั้นตาย confirm kill
ที่ผมยิงแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอากระรอกเข้ากรงก่อน
อืม พอเช็คกันตรงจุดเกิดว่าเงียบแล้วไม่มีใครแล้วนะครับก็เลยพากันเดินมาทางบ้านวิลล่าเลยครับ
<laughs>
เหมือนเห็นตัวไม่อยู่ท้ายซอยลงรถนู่น
พากันเดินต่อกันมายาวๆครับจนได้ยินเสียงปืนที่หลังโมเตลนั่นเองครับ
หันหลังแวบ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 บ้างนะ ห่วย กูเล่น เอ็ม โฟร์ ดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย เนี่ย
เลยขึ้นเลยนะขึ้นตรงกลางเลยไม่ต้องลงตรงนั้น
เจเยอะ
เจหมดเลย
นิวรอบนะ
ไม่เจอนะพี่ ตายก็ตายแค่นั้นแหละ
ตายก็ตาย
ไม่มีคนขึ้นข้างบนกับผมเลยเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระสุนเอเจผมเหลือ แล้วมั้ง reload กัน เหลือห้านัดสุดท้ายนะ
ศพเยอะมาก
ใช่
หน้าฟาร์มหลังฟาร์มข้างฟาร์มที่อะไรเต็มเลย
อะไรอะพี่จอน
บอส จะลงไปอ้อมฝั่งโน้น ผ่าขากัน
อืม ตายปะ
กำแพงหนูกำแพงหนูกำแพงหนู
ตาย โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
สองตัวสองตัว
ตรงกำแพงหนูเป๊ะๆเลยปะ
กำแพงหนูไปเป๊ะเลยตายหนึ่งตายหนึ่งใครเน็ตอ่ะ
ไม่ใช่เรา
อ้าวเฮียมันตายเน็ตตัวเองเหรอ อ้าวเน็ตมาตัด
ผมเนี่ยไปผมเนี่ยไปผมเนี่ยไป
โอเคกูผ่าแขนแป๊บ
รู้เรื่อง ไม่เห็นแล้วพี่ตอนนี้
เสียงร้องทีหนึ่งแล้วเมื่อกี้ พี่จอนปาเน็ตหามันเหรอเมื่อกี้
ไม่เห็นนะน่าจะโดดลงไปหน้าพี่จอนแล้วอะ โอเคเห็นศพแล้วหนึ่งตัว
หน้าพี่เนี่ย้
โอ ยทั้งหน้าทั้งหลังเฮียอะไรวะเนี่ย
ยิงไปยิงไปไปกูช่วยช่วยช่วยแพงหนู
มาลังจะพลิกพี่มาลังจะพลิก
หัวพี่เต็มเลย
ใช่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 
ใช่ใช่
ไปมึงนะปั๊มก่อน แรงจัดเฮียเฮียอะไรไม่รู้ ตายยัง
ตายตายไม่รู้ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
พี่ผมผมสโมกให้นะผมสโมกให้
ล้มตัวหนึ่ง ใช่ใช่ได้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 
เล่นไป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 สโมกให้แล้วตรงๆเลย
จอนลงไปมีตัวลงไป
เดี๋ยวย้อยสัตว์ตายตัวหนึ่งอ่ะ
อืม วิ่งลงไปละอีกตัวหนึ่ง
ผมวิ่งยัดมานะ
จัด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 เลยเลยเลย
มันจะวิ่งลงไปหาพี่อะพี่จอนเพียบเลย
อืม
ใช่เหรอ
อืม เจอลูกหมดละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเกือบตายเฮียข้างล่างพี่ ข้างใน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 
เดี๋ยวยิงให้แป๊บนึง
ตายปะ
ไม่รู้ เน็ตไปปะ
เนี่ยมันอยู่ในอยู่ในโรงจอดรถเนี่ยมันเน็ตใส่พี่มันเน็ตใส่พี่ระวังลงหัวเลย
อือหือ ตัดเลยมันแผลแป๊บ มีเน็ตว่าปาลงไปแล้วนะ
เรื่อง
ปาเนตตายไปตัวนะระวังนะ
ลงรถลงรถ
หน้าผม
เดี๋ยวยิงให้เรื่องขึ้นเกมแล้วนะ
มึงเล่นเน็ตเหรอได้ดิมาดิ มึงจะเล่นเน็ตใช่ไหมหืม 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 มึงจะเล่นเน็ตใช่ไหมหืม
ผมไม่เห็นเลยว่ะ เจอปะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปไกลแล้ว
วิ่งถอยหลังเหรอ
ตาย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 
ใช่ใช่ สวย อยากจะเล่นในเน็ตอะฮะ ผมพาแป๊บ
สองตัวเนี้ยสองตัวนี้บอท
อืม <laughs> อย่างจี้เลยอะ ไหนดูส
ร้อยมีสองตัวเหรอิวะ
พี่คิดซัดอะไรไปอะเอ้ย thermal เหมือนกัน
อืมน่าจะ thermal หมดแล้วแหละมั้งพวกนี้เนี่ย ในเกมสุดท้ายเนี่ยพวกคิดก็จะไม่ได้ loot กันแล้วนะครับเพราะว่าเซิร์ฟมันจะปิดแล้วนั่นเองเนาะก็ไม่รู้จะ loot ไปทำไมนั่นเองนะครับ
ตายตัวหนึ่ง
เออ
เอ้ย thermal เอ็ม พี ไฟ ว่ะพี่
<laughs> พากันเดินจนทั่ว map ก็ไม่เจอคนแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลยพากันกวาดล้าง bot กันสเกี้ยง map เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับก็เลยพากันโดดออกกันเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเกม Arena Breakout Infinite ในช่วง Meta Test นะครับก็เป็นเกมที่สนุกเลยนะครับถ้าเกมมันเปิดตัวเต็มแล้วเนี่ยคิดจะกลับมาเล่นอีกแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ตอนเกมเปิดเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย